บุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีทานได้ไม่อั้นในราคาสุดคุ้ม 299 บาท เครื่องดื่ม refill ตลอด เนื้อของเรานี่จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ ของเรานี่สั่งมาจาก US แล้วก็ออสเตรเลียเลยค่ะ แล้วทุกคนก็จะต้องยกโป้งให้อย่างเงี้ยว่าหมักได้อร่อย สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะ เป็นผู้จัดการร้าน Miso Panda BBQ คุณเรืองอะค่ะ เจ้าของร้านมีความชื่นชอบเกี่ยวกับอาหารเกาหลี แล้วได้มีโอกาสกลับมาอยู่ที่เมืองไทย มาทำอาหารตามสูตรของเกาหลีเลย แล้วก็เลยอยากมาทำร้านอาหารเกาหลีที่อุบลค่ะ ทางร้านเป็นปิ้งย่าง มีหม้อไฟ มีชุดอาหารอยู่ 3 ชุด ก็เริ่มต้นที่ชุดหมูค่ะ 299 359 บาท และสามารถทานได้ทุกชุดเลยก็คือ 398 บาทค่ะ ลูกค้าก็จะมีคนเกาหลีนะคะ แล้วทุกคนก็จะต้องยกโป้งให้อย่างเงี้ยว่าหมักได้อร่อย เนื้อของเรานี่จะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ ของเรานี่สั่งมาจาก US แล้วก็ออสเตรเลียเลยค่ะ ก็จะมีส่วนของใบพายวากิวนะคะ แล้วก็เนื้อส่วนท้อง แล้วก็เนื้อสันคอค่ะ เราก็จะมาเพิ่มเติมก็คือว่าเนื้อก็จะราดบุลโกกิ นอกจากปิ้งย่างที่ร้านมีนะคะ ก็จะมีชุดหม้อไฟบูเดชิเกค่ะ ที่เป็นสูตรของทางร้านด้วย ลูกค้าต้องเพิ่มเข้ามาอีก 199 บาทค่ะ ทางร้านนะคะ น้ำก็จะเป็นของ Pepsi ค่ะ แล้วก็สามารถเติมได้ไม่อั้น
ชอบมาม่าเกาหลีที่นี่ครับ299ครับคุ้มครับมา2รอบก็คุ้มทั้ง2รอบแล้วเวลากิน Pepsi มันเหมือนมันจะชูรสชาติอาหารครับพอกินคู่กับอาหารเกาหลีแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยขึ้นครับ
ชอบเนื้อหมักของทางร้านค่ะ มันนุ่มค่ะ แล้วก็เขาหมักเข้าเนื้อดีค่ะ กินคู่กับอาหารร้อนๆ พอกิน Pepsi นี่คือชื่นใจมากเลยค่ะ
เนื้อมันอร่อยมากเลยค่ะ หมักดีด้วยค่ะ ชอบ 299 บาท คุ้มตั้งแต่ราคาแรกเลย กินกับอะไรก็อร่อย ก็ต้อง Pepsi นะคะ รู้สึกเจริญอาหาร Pepsi คำเนื้อคำอร่อยมาก
อร่อยครับที่ร้านนี้ผมกินประจำอยู่แล้วครับใกล้ๆบ้านด้วยคุ้มด้วยประเด็น <laughs> ผมเป็นคนชอบกิน Pepsi อยู่แล้วครับยิ่งกินกับปิ้งย่างด้วยยิ่งอร่อยใหญ่เลย
ร้าน Miso Panda BBQ นะคะ ตั้งอยู่ถนนนครหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จะเปิด 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกๆวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ที่ชอบอาหารปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ขอเชิญมาที่ร้าน Miso Panda ค่ะ